ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ทีมงานบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับ นะครับวันนี้เอาก็จะมารีวิวสินค้าก่อนทำการจัดส่งครับ ตัวนี้เป็น PC 120 รุ่น 3 นะครับคันนี้ก็เช่นเคยครับ ป้ายเบิงเจิงครับศักดาทุบตึกนะครับคันนี้ก็เป็นของ ป๋าศักดานะครับอีกแล้วครับท่านนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นคันที่2นะครับหลังจากที่เราส่ง SK 07 ไปนะครับหรือว่าเจ้ามังทูนะครับคันนี้ก็จะเป็นคันที่2ครับเป็น120-3นะครับหรือขนาด12 ตันนะครับก็เอาไปทำงานขึ้นตึกนะพี่ศักดาว่าเราจะเอารุ่นไฟฟ้ามากก็ไม่ดีนะครับเอารุ่นที่ว่าจุกจิก มากๆก็ไม่ดีครับก็นี่ครับ manual ครับระบบไฟฟ้าน้อยนะครับทุกอย่างเป็นระบบ manual ล้วนๆครับระบบเป็นระบบคันชักครับ control ยาวหรือว่าเรียกอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเรียกอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น สร้างเถ้าแก่นะครับเถ้าแก่ทุกๆท่านครับที่เป็นเถ้าแก่แมคโครปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก PC 120 รุ่น 3 PC 100 รุ่น 3 นะครับถือว่าเป็นรุ่นในตำนานอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้ดีมากๆมา ตากล้องมาเลยนะฮะเรามาดูครับว่าในโอ้ลืมบอกไปครับราคาค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ 980,000 บาทครับ 980,000 บาท 980,000 บาทครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้เป็น120เต็มครับ120เต็มครับติดระบบลายฮอตจอให้จอได้ด้วยหนีบได้ด้วยนะครับระบบเต็มแผ่นแท็ก เป็น50เซนครับ แผ่นแท็กเป็น50เซนถาดวางรองเท้าใส่ให้ตะแกรงกระจกช่องวางเท้าใส่ให้นะครับแล้วก็ แผงด้านข้างเจาะสีสันทำให้ใหม่หมดสีนี่ทำเป็นลายรุ่น5นะถ้าเป็นรุ่น3เขาจะมีแต่สีเหลืองกับสีน้ำเงินจะไม่มีสีขาวนะครับถ้าเป็นรุ่น5ก็จะมีสีขาวตัดเข้ามาเฟรมเสริมให้เรียบร้อยนี่ ครับระบบต่างๆอันนี้เป็นเครื่องยนต์โอ้ลืมบอกไปครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์6สูบ 6D95L นะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่า ถึงจะสูบเยอะแต่ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นรอบช้าสีสันทำให้ไม่หมด นี่ครับดู นี่หนาๆสวยๆมันเป็นสีที่คลาสสิกได้น้องนี่เป็นสีที่คลาสสิกนะครับแล้วก็ด้านข้างเจาะให้ครับอย่าง ชั้นใดชั้นนั้นครับมีเข้าก็ต้องมีออกนะครับเรื่องพูดถึงเรื่องของลมนะครับเข้าแล้วก็ออกนะครับอันนี้ก็ทำให้เสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับสำหรับผู้ที่เกิดที่หลังนะครับรุ่นว่าไงเล็กน้อยพวกนี้มาที่หลังพี่น้องผมจ้างหลงรุ่น3ยังไงอันนี้หนูเพิ่งจะเห็น คันนี้กี่คันรุ่น3เนี่ย หนูว่าอย่างไง นะครับตัวนี้110รุ่น3มันจะมี2รุ่นนะครับจะมีรุ่นตัวเดิน บางตัวเดินหนานี่ครับถ้าภาษาบ้านๆเรียกตัวเดินหนานะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดินบางมันจะเป็นซีเรียนต่ำนะครับแล้วก็ ตัวเดินหนาจะเป็นซีเรียนสูงมันก็จะเพิ่มขึ้นมาซีเรียนสูงอันนี้ยังไม่สูงมากถ้าสูงมากๆเข้านะครับสังเกตกระบอกจะเป็นซีล2ชั้นนะครับแต่ตัวนี้เป็นซีลชั้นเดียวนะครับจะมีขีด นะครับถ้าซีเรียนสูงจะมีขีดนะครับก็สำหรับ120รุ่น3นะครับตัวนี้ก็ ทำให้ได้หมดสวยสดงดงามครับทุกระบบเต็มร้อยเลยฝนก็จะมาฝนพี่น้องป้องไปเฮารีวิวคันนี้แล้วกับเข้าบ้านได้เด้อนะครับบุ้งกี เสริมข้างให้ครับนี่เสริมข้างให้พี่น้องสวยสดงดงามด้านหลังเราก็เสริมให้เด้นะครับนี่เสริมให้หนาๆเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟันให้ใหม่นะครับอย่างที่บอกไปครับระบบแรงหัวจอตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนี่ test ให้เรียบร้อยครับอัดระบบจับ pressure ให้เรียบร้อยแล้วมาดูระบบภายใน อันนี้นะครับรถ ที่ซื้อจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ นะครับ ถ้าท่านซื้อรถจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์สิ บอกได้เลยนะครับทุกระบบจัดหนักจัดเต็มตอนนี้มีระบบ auto ด้วยเด้อครับอันนี้มีระบบ auto มีระบบล็อกสวิงนะครับไม่ธรรมดาเด้อถึงจะอายุเก่าๆแก่ๆแบบนี้ระดับคุณปู่แต่ว่าระบบทุกท่านทุกระบบทุกขั้นตอนของคุณปู่ เต็มร้อยครับ ขออนุญาตติดเครื่องนะพี่น้อง นี่ฟังเสียง นี่ นี่เป็นระบบ auto นะ เห็นไหมครับอันนี้ สวิตช์ auto จะอยู่นี่ครับเปิดปิด เนี่ยปิด เปิด แล้วก็ฟังเสียงเด้ เนี่ยระบบ auto ทำงานครับไม่ธรรมดาเด้ นี่ดูครับยกครับฟังเสียงนะพี่น้อง นี่ เป็นไง นี่ระบบ auto ใช้ได้ครับ ยกเลยนะบงกีครับบงกี นี่สุดบอพี่น้อง นี่ อาร์มครับ นี่ เป็นไง สวิงครับ นี่ ตัวเดินครับ เอาที่ข้างก่อน นี่ตัวเดินมันจะไม่ลากยาวนะครับตัวเดินมันจะนับขั้น เดินครับ นี่ นะครับนี่ทุกอย่างใช้ได้ครับนี่เห็นไหม มีไฟนี่ ปัดน้ำฝนหมดแล้วนี่ เป็นไดครับ นี่ นี่ ปิดเนี่ยจับ นี่ปรับโหมดโลไฮเอา นี่ใช้ได้ นี่ อ่ะ แอร์ลืมบอกลืมแอร์ นี่แอร์สวย สวยกิฟ ไป เดี๋ยวผมจะมาลองระบบให้ มา ลองระบบครับ เมื่อกี้เรา auto ไปแล้วเราจะ auto ใหม่นะ เมื่อกี้ครับ ยกครับ อาร์มครับ สวิงครับ เอาเลย เดี๋ยวปิดประตูก่อน รุ่นเก่าจะยื้อไกลครับรุ่นใหม่จะยื้อใกล้ เอา นี่เงียบนะครับภายในเก๋งเนี่ย นี่ฟังเสียงเบรกเนาะ ที่มีเอกลักษณ์ครับนี่ โอ้สวิงแบบเร็ว โอ้ใช้ดีนะครับสมัยก่อนรุ่น3เนี่ย นี่ เดี๋ยวผมขอนั่งดีตรงๆก่อน นะครับเราเก็บเงียบให้หมดนะครับพวกวุฒิสลัดต่างๆนี่ โอ้สวิงแบบเร็วนี่ อันนี้ไม่มีเต่ากระต่ายนะครับ เต่ากระต่ายระบบตัวเดินไม่มี ฮ่า โอ้โห ระบบออโต้ไหมมาตรฐานดีๆ มาตรฐานนะครับก็สำหรับ PC 120 รุ่น 3 นะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครอีกแล้วครับท่านนะครับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่ศักดามากๆเลยนะครับ หรือว่าป๋าศักดาของเรานี่เองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนน้องๆนุ่งๆด้วยดีเสมอมานะครับ ก็พร้อมจัดส่งครับอีกหนึ่งคันกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 980,000 บาทกับ PC 120 รุ่น 3 ครับสำหรับวันนี้กับผมพร้อมกับตากล้องของเรานะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอฝากไว้สักนิดครับ คิดถึงรถขุดนำเข้า คิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์บางนามอเตอร์นะครับสองบริษัทยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ